ตรงนี้ดกมากเลยนะ กำลังเป็นลูกจ้ะ เพื่อนๆเราก็จะถ่ายแต่ข้างทางเนี่ยแล้วให้เพื่อนๆดูนี่กำลัง
ไม่แห้งนะคะ
สุกกำลังก็ไม่แห้งอะจ้ะ สวัสดีจ้า ที่ใหม่ ที่ใหม่แต่ว่าจะไปดูสิ่ง สิ่งเดิมๆจ้ะก็คือ อ่าบลูเบอรี่เนาะผลไม้ป่าสวีเดนเราจะมาดูตรงที่เราเคยให้เพื่อนๆได้ดูไปประมาณอาทิตย์กว่าแล้วจ้า เรามาดูว่าเขาเติบโตและติดดีไหมนะคะ ป่าตรงนี้บลูเบอรี่เยอะทีเดียวเลยจ้าเดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะจ๊ะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยจ้า นี่ก่อนเลยเนาะ เนี่ยมันมันเริ่มโตแล้วนะเริ่มจะสุกแล้วจ้ะ อ่าๆมันก็ไวอยู่นะคะเริ่มสุกแล้วจ้ะ ตรงนี้ต้นเตี้ยๆเดี๋ยวพาไปดูไม่ได้เอาใกล้ๆนี่ก่อนบ้างก็ได้เนาะ <laughs> มาถึงปุ๊บก็ส่องเลยนี่ นี่จ้ะ เริ่มสุกแล้วป่านี้ จะได้กินแล้วเรา กินของสดนะเนาะ อืมของอร่อยเลยจ้า กี้เราดูตรงข้างๆทางตรงนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูทางนี้กันแล้วค่อยๆหมุนกล้องเนาะ เพื่อนๆจะได้เห็นว่ามันก็กว้างใหญ่มากนะป่าบลูเบอรี่ตรงนี้เป็นป่าชุมชนนะจ้า อันนี้ไม่ใช่ป่าเมื่อวานนะจ๊ะ มาดูเลยจ้า เพื่อนๆโอ้ยสุกแล้วเราเราไม่ได้มาอาทิตย์กว่าเราเข้าใจเลยเพื่อนๆจะมากลางเดือนกันเนี่ยนี่ นี่จ้ะ เออเออนี่นี่นี่กำลังสุกจ้ะเพื่อนๆนี่ เขากำลังสุก เดี๋ยวให้ดูให้ดูอู้นี่นี่นี่กำลังสุกค่ะกำลังสุก ใจไม่เปลี่ยนกางเกงแล้วจ้ะ
เยอะอยู่นะ
เราจะรีบกลับบ้าน <laughs> แต่ก็อยากให้เพื่อนๆเห็นอยากทำคอนเทนต์ด้วยจ้านี่ มีนะจ๊ะ ก็กำลังสุกจ้ะทุกคน นี่ มีจ้ามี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 อู้เห็นแล้วดีใจนะมีลูกนี่จ้ะ ดกน้อยดกมากว่ากันไป น่ะมองเข้าไปข้างในมีลูกจ้ะจ้าป่าบลูเบอรี่ โอ้เยอะเลยเราไม่ได้มาอาทิตย์กว่าเพื่อนๆ <laughs> นี่จ้ากำลังสุกเลย แต่ลูกจะโตแค่ไหนเนี่ย นี่ยังเล็กอยู่เลยจ้าดูสิใกล้ๆนะ นี่ มีผสมกันไปเลยจ้ายังเล็กแล้วก็ยังสุกแล้วก็มี เพื่อนๆเอ้ยเดี๋ยวเราสะอ้อนสะออนนะ เราเป็นคนอย่างนี้แหละเราเสียดายมากเลยถ้าอยู่เมืองไทยนะโอ้โห เก็บแหลกเลยเรามีคนช่วยกินไง อยู่นี่กินอยู่คนเดียว นี่ดูดิเพื่อนๆต้นเตี้ยๆนะ <laughs> โอ้ยมาแล้วเห็นลูกก็ดีใจเลยจ้านี่ ยังเล็กๆอยู่ก็เยอะเลยจ้าทุกคนนี่ นี่อุ้ยยังยังเล็กอยู่เลยค่ะนี่ ดูดิเยอะแยะเลย เล็กๆเยอะแยะเลยจ้ะ อุ้ยเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลยเพื่อนดูนะเราก็เป็นเราก็ไม่รู้ว่าบลูเบอรี่ตอนนี้มันสุกก่อนวัยอันควรหรือเปล่านะเนี่ยดูดิ เพื่อนๆที่มาเก็บก็น่าจะรู้มากกว่าเราไหม เราไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้เลยจ้ะดูดิ เนี่ยจ้ะ เยอะจะดกมากเลย แต่ว่าเขาจะสุกก่อน ก่อนที่จะลูกโตไหมนี่อันนี้น่าเป็นห่วงอยู่ นี่เห็นมืดๆอย่างนี้ฝนจะมานะคะ อาทิตย์หน้านี้ทั้งอาทิตย์เลยจ้ะฝนมา ถ้าไม่มานี่เราก็ไม่มีเห็ดเก็บเหมือนกันนะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดู นี่จ้ะ เนี่ยจ้ะ นี่จ้ะมีทั้งเขียวทั้ง โอ้เรากลัวมันสุกแบบเล็กๆจังเลยเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆดูดิ เยอะแยะไปหมดเลยตรงเนี้ย เยอะค่ะอยู่ใต้ใบหมดเลยเลยจ้ะ นี่จ้ะทุกคน นี่จ้ะ เราจะให้ดูลูกแดงๆลูกแดงที่เพื่อนๆ <laughs> มาเก็บกันนะว่าที่นี่เรียกว่าลูกลิงง่อนเนาะ เขาก็นิยมกินนะคะกำลังออกเลยจ้ะเป็นช่อ แล้วว่าลูกแดงๆนี้น่าจะทันฝนนะ แต่บลูเบอรี่นี่ สงสัยเราจะต้องทันเรามาเก็บกินก่อนแล้วดูดิ บลูเบอรี่สุกแล้วอะ <laughs> บลูเบอรี่สุกแล้ว โอ้โห โอ้ยสุกแล้วก็จะถ่ายแต่ข้างทางเนี่ยแล้วให้เพื่อนๆดูนี่กำลังสุกกำลังโตนี่เราไม่แน่ใจมันจะโตกว่านี้ไปไหมเนี่ย
เพื่อนเรา
ด้วยความที่ฝนไม่มาเนี่ยเป็นเดือนเลยนะ แต่เขาดูเหมือนไม่แห้งนะคะเขาไม่แห้งอะจ้ะ ดูกันไป นี่จ้ะ เยอะอะดูต้นนี้สิเนี่ย ฝนมาเร็วๆหน่อยลูกนี้จะย้อยเลยแหละดูแล้วเนี่ยดูดิ นี่ กำลังจะสุกแล้วอะ ฝนมาเร็วๆหน่อยเนี่ย มีลูกทั้งนั้นเลยเพื่อนๆอยากอยากจะให้ดูนะข้างในทั้งนั้นเลย <laughs> เดี๋ยวนะแยกขาเข้าไปหน่อย เพื่อนๆเดี๋ยวนะขออภัยจริงๆนี่นี่จ้ะ ดูต้นนี้สิคะเนี่ย เนี่ย ผสมผสานกันไปเลยต้นนี้ แล้วดูต้นนี้สิ โน่เนี่ย ดูดูดูต้นนี้นะคะ นี่ ดูต้นนี้ นั่นอีกจ้ะเนี่ย นั่นอีกจ้ะ เยอะเลยจ้ะ นี่ก็ นี่ก็มีลูกหมดเลยจ้ะนี่ ลูกแดงเป็นช่อๆเขียวๆเยอะเลยจ้ะ เนี่ยเราจะให้เพื่อนๆดูนะว่า ลูกเล็กๆเขายังมีอยู่เลยเนี่ย เนี่ยจ้ะ ยังเยอะอยู่เลยอ่ะ ติดเยอะนะนี่ ก็โดนแดดจ้ะ แต่ตรงนี้เขาไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่ ดูดิ จะได้กินไหมเนาะนี่ ดูลูกที่รอน้ำมะเนี่ย มันติด <laughs> เยอะเลยค่ะ แต่ว่าเล็กๆแบบนี้เราเราดูไม่เป็นเลยเนี่ย เหมือนกำลังเป็นลูกจ้ะ กำลังเป็นลูก เป็นลูกช้าจ้ะนี่ เป็นลูกช้า แต่ถ้าฝนลงมาอย่างที่บอกไปมันก็ดีนะ ถ้าฝนไม่ลงมานี่ เล็กจะโตไหมเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจจ้ะ ก็จะติดตามมาให้ดู จนถึงวันเพื่อนๆมาแล้วมั้ง เนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็ ก็โดกเลยจ้า เอามือหน่อยก็ได้อะ นี่ เราก็ไม่ค่อยอยากเอามือหยิบเท่าไหร่ นี่จ้ะ เขาเพิ่งติดลูกเล็กๆอยู่เลยเนี่ย ยังเล็กอยู่เลยจ้ะตรงนี้เนี่ย อือยุง นี่เยอะเลยจ้ะนะ เล็กๆ เป็นไข่ฝอยๆเลยอ่ะ ยุงเยอะค่ะ ยุงหิว นี่จ้ะยังเล็กอยู่เลยอ่ะ เนี่ยจ้ะ ยังเล็กอยู่จ้ะ ตรงนี้ โอ้ยยุงบ้างนะ ตรงที่เขาเจอแดดอ่ะ เนี่ยจ้ะ กำลังโตนะ ดูดิ เห็นนะคะ กำลังโต ต้นเล็กต้นน้อยมีลูกหมดแล้วจ้ะนี่ กำลังโตจ้ะ นี่ นี่ก็กำลังโตจ้ะทุกคน นี่จ้ะ ให้ดูใกล้ๆดีกว่าไหม เพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆ นี่ กำลังโตจ้านี่ อันนี้อีกเนาะ นี่จ้ะ เขากำลังโตเลยจ้ะ นี่ เพื่อนๆดูดิ นี่ ลูกเยอะเลยนะ เนี่ยกำลังโตจ้า ทางนี้นะ อันนี้มันคนละที่กับเมื่อวานนะคะ เนี่ย เยอะเลยจ้ะ เพื่อนๆกำลังโตเลยจ้า โอ้นัวดกเต็มไปเลยเป็นแนวเลยจ้านะ กำลังโตจ้ะ ปีนี้ผลไม้ ออกดีจริงๆเลยนะเราว่านะ นี่จ้ะ เดี๋ยวมาโดนมาดูตอนเขาสุกเนาะนี่ ยังเล็กอยู่เลยค่ะทุกคนนี่ ฝนมาเร็วๆหน่อย ติดทุกต้นเลยจ้ะ นี่ นี่จ้ะ กำลังโตจ้ะ ไปดูใกล้ๆนี่กำลังโตจ้า นี่จ้ะเดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันเนาะ ส่วนลิงงอนหรือว่าลูกแดงเนี่ยเราก็เห็นเขาก็เป็นช่อ เกือบทั้งนั้นเลยนะนี่ มีไม่เยอะแต่ว่าเป็นช่อเยอะอยู่นะ ไปดูทางนู้นกันจ้ะ ก็เป็นดงนะจ้ะ ที่เราเคยพาดูดอกแล้วจ้ะแล้วก็เรามามาดูลูกว่าเขาติดไหม อาทิตย์กว่าแล้วจ้ะ จะมีคลิปที่ว่าพาดูลูกอะจ้ะ อันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดู โอ้ยอยากให้เห็นจ้ะ อยากให้เห็นว่าลูกเขาเยอะจริงๆจ้ะเนี่ยทุกคน เพื่อนๆดูนะ นี่ เยอะจ้ะลูกเขากำลังโตเลยจ้ะ ดูแล้วไม่แห้งนะตรงนี้เนี่ย มองเหมือนไม่มีเลยนะเนี่ยเห็นปะ มองเหมือนไม่มี เนี่ยพอหงายเห็นไหมคะ สมบูรณ์เลยจ้ะ ก่อนหน้าเมื่อกี้เนี่ยที่เราพาเพื่อนๆไปดูตรงนั้นเขาค่อนข้างเป็นที่สูงแล้วก็น้ำน่าจะ ไม่ค่อยจะมีไม่ค่อยเยอะอะไรเงี้ย เพื่อนๆอย่างเงี้ยเหมือนไม่มีอะไรนะ ต้องหงายดูจ้ะนี่กำลังโต มาลุยอีกนิดนึงเอาขอบขอบป่านี่ละจ้า นี่ กำลังสุกเลยจ้า นี่ก็ยังเขียวอยู่เลยจ้ามันจะมีผสมกันเลยจ้าทั้งสุกทั้งเขียวอะไรก็ว่าไปนะ เราก็ไม่รู้มันจะดกได้แค่ไหนนะเนี่ยเด็กเพื่อนๆ เห็นนะคะ อันนี้จะให้ดู นี่จ้ะ ดูดิมีลูกกินได้แล้ว มีบ้างไม่มีบ้างนะ นี่ เยอะอยู่นะว่าไปแล้วอะ เพื่อนๆดูนะต้นนี้ เดี๋ยวหยิบให้ดูดีกว่าต้นนี้สุกแล้วอะมาเจอแดดเยอะ ลูกไม่โตเลยอะ ลูกยังไม่โตเลยสุกแล้วอะเนี่ย เพื่อนๆดูดินี่จ้ะ ยังดิบอยู่ก็มี สุกแล้วก็เยอะ เอามาลุยเข้ามา ลุยเข้ามา <laughs> นี่พาดูเดี๋ยวก่อน เพื่อนๆดู เดี๋ยวนะ นี่จ้าพาดูจ้ะนี่ มีสุกแล้วแล้วก็มีเขียวก็มีนี่ปนกันเลยตรงนี้มันร้อนอยู่นะ ว่าไปนี่ เห็นไหม เขายังไม่สุกเต็มที่จ้ะ มีอันนี้อีกนี่เพื่อนๆนี่จ้ะ โห ทำไงดี ให้เพื่อนๆเห็นเนี่ยอยู่ใต้ใบหมดเลยจ้ะนี่ งานดูนะคะ จ้าสำหรับป่านี้นะคะทุกคน เราก็เห็นว่าจะมีแบบที่โตสมบูรณ์ก็มีแล้วก็ที่กำลังรอน้ำก็มีจ้ะ เราก็คาดหวังว่าเขาจะไม่แห้งฟีบแฟบ <laughs> เพราะว่าฝนจะมาพรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้คืนนี้พรุ่งนี้แล้วก็วันจันทร์อังคารพุธเงี้ยค่ะฝนมาจ้ะ น่าจะมืดครึ้มทั้งอาทิตย์นะจ้า ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ส่วนซุนวาวอะไรเนี่ยเราเรียกชื่อไม่ค่อยถูกเนาะ ภาษาบ้านนี้เราจะเรียกยากอยู่มีเพื่อน อ่ายายพร in Sweden นะคะยายพรก็มาบอกว่าเมืองซุนวาวอะไรเนี่ยบลูเบอรี่ดกมากจ้ะ เขาบอกว่าดกทุกปีเลยจ้ะก็ ยินดีกับคนที่จะไปเมืองนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมจ้าขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกการติดตามเลยจ้า แล้วพบกันในวิดีโอในวันถัดไปนะคะ Thanks for watching บ๊ายบาย สวัสดีจ้า สู้ค่ะ